โอ้ โคตรสวยวู้
เราเดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในช่วงเช้า พร้อมกับผ่าสายฝนสายหมอกตลอดเส้นทาง เดินทางต่อไปยังแคนยอนน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาวในจังหวัดเพชรบูรณ์ เราขับรถลงผ่านทางลงภูทับเบิกในวันที่ฟ้าปิด ปกคลุมไปด้วยหมอกฟุ้งๆทั่วทั้งเขา จนแทบมองไม่เห็นวิวอะไร ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน อยากเห็นวิวทะเลหมอกสวยๆบนภูทับเบิกสักครั้ง แต่ก็ได้บรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นมาแทน ผมชักจะเริ่มชอบการเดินทางในหน้าฝนซะแล้วสิ ป่าก็เขียว น้ำตกก็สวย แถมมีทะเลหมอก เป็นฤดูกาลท่องเที่ยวที่ไม่เลวเลยครับ เราขับรถมาได้สักพักใหญ่ๆ ก็เลยแวะพักรถกันที่สะพานพ่อขุนผาเมือง หรือสะพานห้วยตอง เป็นสะพานที่ได้ชื่อว่ามีตอม่อที่สูงที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นระหว่างปี 2516 ถึง 2518 ที่เชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานเข้าด้วยกัน เป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งแห่งที่มีนักท่องเที่ยวมักแวะมาเก็บภาพบรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติและเอกลักษณ์ของสะพานแห่งนี้
แวะจุดชมวิวปากช่องก่อน โอ้ยังสวยเลย จุดชมวิวปากช่อง ระหว่างทางไปยังน้ำหนาว
ธรรมชาติในฤดูฝนมีความอุดมสมบูรณ์และชุ่มฉ่ำ พันไม้ผืนป่าเขียวขจี มีชีวิตชีวา มองแล้วสบายตามากๆครับ แถมมีสายหมอกที่ลอยอยู่เหนือยอดเขาปกคลุมบางๆ ที่มักพบเจอหลังฝนตก ช่างเป็นวิวทิวทัศน์ที่น่าประทับใจระหว่างการเดินทางมากๆครับ เรามาถึงอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงสายๆ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง เป็นอีกหนึ่งในอำเภอที่น่าเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่อุดมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ วันนี้เราเข้ามาพักกางเต็นท์ที่ไร่ผาหมอกโฮมสเตย์ ที่พักเป็นวิวริมหน้าผาแคนยอนน้ำหนาว ที่เกิดจากการยกตัวของชั้นหิน จากการขึ้นตัวของแผ่นเปลือกโลก จนกลายเป็นหน้าผาสูง และในฤดูฝนจะมีน้ำตกไหลลงจากหน้าผาเป็นสองสาย เป็นน้ำตกนาคราชและน้ำตกตาดหมอก และถ้าวันไหนที่มีฝนตกจะมีทะเลหมอกขึ้นบริเวณหน้าผาอีกด้วย ทำให้จุดลานกางเต็นท์ที่นี่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยอลังการไม่เป็นสองรองใครเลยครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์กันเสร็จ ก็ออกเดินทางไปยังน้ำตกนาคราชและน้ำตกตาดหมอกที่อยู่ตรงข้ามกับที่พัก เพื่อเดินลงไปชมน้ำตกที่ด้านล่างของน้ำตกทั้งสอง โดยเราจะต้องขับรถเข้ามาในวัดโคกมนตรงไปจนสุดทาง จะมีลานจอดรถ และบริเวณนี้จะมีจุดให้เราไหว้พระทำบุญกันด้วย
ก็มีที่ให้ทำบุญ ใครที่มาเที่ยวก็แวะทำบุญได้นะครับ เดินไป <coughs> ลงน้ำตกแคนยอนนะครับ บรรยากาศดีมากครับไม่ร้อนครึ้มฟ้าครึ้มฝน อันนี้เป็นสกายวอล์กเขายังสร้างไม่เสร็จ
สกายวอล์ก อืมสกายวอล์ก สร้างยังไม่เสร็จ ให้ลงไปถึงน้ำตกไหมคะ
ไม่ไป
ไม่ไป
แค่นี้หนูก็กลัวแล้วหนูกลัว
เห็นทางแล้วไม่ไปใช่ไหม พอเห็นทางแล้วไม่ไปใช่ไหม
หนูกลัว
ลื่นนะพี่ข้างล่าง
ฮะ
ลงไปแล้วใช่ไหม
ลงแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
สวยไหม
ครับ สวยพี่น้ำตกตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
เราจะไปตรงนั้นใช่
ต้องไปนู้นใช่ไหม
ไปล่างสุดตรงนั้นเลยครับ
ไหมอ๋อสวยไหม
อืม
สวยสวย
สวย ได้เล่นน้ำไหมเดินเปียกปะ
มีแต่เปียกโคลนนะพี่
<laughs>
เปียก
ไม่ได้
เปียกเปียกตอนเดิน
นิดนึงอ๋อเปียก
เมื่อกี้มันจะลื่นขนาดนี้
ทางเดินโอ้ยลื่นด้วยเหรอใช่
อืม
ครับไม่แต่มันมีเชือกโหนมัน
อืม
อ๋อไม่ใช่
ครับผม
ไหนที่กางเต็นท์เรา อ๋ออยู่นู่น เจอแล้ว นู่นที่กางเต็นท์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เดินผ่านสกายวอล์กมา ก็จะเป็นทางลง
ทางลงก็เริ่มชันแล้วนะ
ไป
เห็นไหม ก็ดูในรูปมันเท่าไหร่มาเจอของจริงเขาก่อน
เริ่มแรกก็จะเป็น บันไดปูนเฮ้ยใช่ใช่เป็นบันไดปูนก็มีราวเหล็กจับ อู้ชันนะ
ชัน เห็นไหม
น้องเมื่อกี้ก็บอกว่ามันจะลื่นด้วย
ระวัง
อู้ชันเอาเรื่อง อู้ตรงนี้มันเปียกอ่ะมันจะลื่นหน่อย
ระวังเด้อ
อู้
ฝั่งซ้ายมือ
อันนี้นี่หันนะยุ
โอ้โห
เนี่ยฝั่งนู้นจับไม่ได้
จับฝั่งนี้
เร็ว
อุ้ยแต่อียุงมันกัดจริงๆนะเนี่ย
ไม่ใช่ขายาวมา
ฉีดแล้วนะมันกัดน่อง
ตู่ฉีด
เอาอีกไหม
นี่ฉีดข้างหลัง
เอาน่องเลย
อยู่นี่อยู่นี่นี่ เออนี่
พอฉีดปลายเท้ามันกัดขา
อ๋อกัดขา
เส้นทางเดินลงไปชมน้ำตก จะมีระยะทางไปกลับประมาณ 2-3 กิโลเมตร สามารถเดินลงไปเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีไกด์นำทาง เริ่มเดินจากจุดชมวิวแคนยอนน้ำหนาว ทางเดินเป็นเส้นทางธรรมชาติ เดินลงเขาที่มีความชันและลื่นพอสมควร ใครที่จะลงมาจะต้องใส่รองเท้าผ้าใบพร้อมลุย และถุงมือเพื่อจับไต่เชือก ยุงที่นี่ค่อนข้างชุม ควรใส่กางเกงขายาว และพกสเปรย์พ่นกันยุงมาด้วยครับ เป็นเส้นทางเดินผจญภัยเบาๆ ที่เหมาะกับสาย adventure ใครที่จะลงมาจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนิดนึงครับ เพราะเหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ก็สนุกดี
โอ้โห ขนาด โอ้โห ขาปิ๊กไม่เหลือ
สลับหัวมาทางนี้
ต้องใส่ขายาวอ่ะ
ไปฝั่งนึง ใจเย็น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 
หันหน้าลงอ้วน
ลอดมาฝั่งนึงก่อน
เออลอดข้ามไปฝั่งนี้
ลอดฝั่งเดียวกับพี่ ลอดฝั่งเดียวกับพี่ เอาเชือก
มุดก่อนมุดเอาหัวมุด
ไปฝั่ง
มุดดิ
ลอดหัวมา เออดีดีเออ
เออ ค่อยๆลงค่อยๆจับไว้ ยินเสียงน้ำตกแล้วอยู่ใกล้ๆ ปึ๊บ เป็นไงแคท <laughs> ชอบไหมใช่เหรอ
adventure ของจริง
โอ้ ใจเย็นๆนะค่อยๆเดิน
พี่ตูอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งมา
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อย่าเพิ่งมาเดี๋ยวเชือกมันจะโอนเอ็น
เออ
รูดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เจ็บมือหมดแล้ว
จะไหลมาเรื่อยๆเหมือนเราไต่ลงหน้าผา เหมือนปีนผาลงมา
ไม่ครับ
ค่อยๆเกาะ
ถ้าฝนตกนี่
แล้วก็ก้มดู
คือจะนอนอยู่ข้างหลัง
เราก้มดูข้างหลังด้วย ก้มดูข้างหลังไปเรื่อยๆ
แต่เท้าดู
ค่อยๆจับปล่อยจับปล่อย แอบเลื่อนนิดนึง <laughs>
สไลด์ พี่ดูสไลด์แล้วเนี่ย
ค่อยๆลง จะถึงแล้วจะถึงแล้ว <laughs> อย่าทิ้งมันมา แขนใจเย็นแขนมาทางนี้เนี่ยอย่าไปเปิดทางใหม่เออ
ไม่ทำทางใหม่ไม่ได้อุตส่าห์จะทำทางใหม่ให้มันไม่ได้สนุกเริ่มกว่าเดิม
ไปถึงแล้ว ดูหิน <laughs> หล่อลื่น โอ้ โคตรสวยฟู
เราไต่ตามเชือกมาเรื่อยๆสักพัก ก็จะเจอน้ำตกนาคราชก่อน มองขึ้นด้านบนเห็นน้ำตกที่ไหลลดหลั่นลงมา เป็นม่านสายน้ำ ช่างสวยงามมากๆครับ นี่ขนาดน้ำยังไม่เยอะ ยังสวยขนาดนี้ ถ้ามาในวันที่มีน้ำเยอะมากกว่านี้ น้ำตกคงยิ่งจะสวยขึ้นมากๆเลยครับ
เป็นดอกไม้อยู่ระหว่างทางที่เราเดินนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกอะไร สวยเหมือนกัน ว้า นี่เรากำลังเดินไปที่น้ำตกแคนยอนนะครับ เลยน้ำตกนาคราชมา ก็ เดินข้ามน้ำธารมาเมื่อกี้แล้วก็ ไต่ขึ้นทางชันอีกแล้ว เป็นไงอ้วน คุยโทรศัพท์เหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาหาธรรมชาติไงคะ
ยุ่ง
เรามาหาธรรมชาติแล้วค่ะ แคทไปไหนล่ะ นายพรานไปไหนล่ะนายพราน ผู้นำทางของเรา ลื่นลื่น ถ้าใครจะมาก็แนะนำให้เตรียมถุงมือมาด้วยนะ มีประโยชน์มากเลย ทางก็ ลื่นนิดนึงค่อนข้างลื่น ฝนตก ก็เข้าช่วงป่าไผ่ ต้องระวังนิดนึงปึ๊บ โอ้
ขาขึ้นขาขึ้น
หลบไป
ขาขึ้น
สวยไหมครับข้างล่าง เอาขาขึ้นง่ายกว่า
ขาลงมัน จะลื่น
ไป สวยไหมครับข้างล่าง
ประมาณ อันแรกที่เรามาถึงนะคะแต่ว่ามันจะสูงกว่าคล้ายๆ
อ๋อคล้ายๆกัน อืม
จะสูงมาก
ไม่ใส่รองเท้าเลย <laughs> รองเท้าผ้าใบ
โดนหลอกมาค่ะ
<laughs> โดนหลอกมา <laughs> ใส่ถุงเท้าเดินเลย
ไม่ไหวค่ะ
<laughs> โอ้โห น้องเมื่อกี้ ใส่รองเท้าแตะ ต้องถอดถุงเท้าเดิน ใส่ถุงเท้าเดินนะ อุ้ย ลื่นตลอดทาง นี่ก็รอยลื่น ทางก็ค่อนข้างแคบครับ ถึงก็ ข้างล่างก็เป็นหน้าผาเลย ทางก็ค่อนข้างแคบก็ต้องเดินค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ ค่อยๆเดินอ้วน ไป ค่อยๆเดินเดี๋ยวก็ถึง ยังดีนะที่มันมีต้นไผ่ให้เราเกาะ
มาถึงป่าไผ่เลย เนี่ยฝนตกนะ
บอสเสียงน้ำ
นี่
ไม่
ฝน
ฝนตกแล้วใช่เหรอ
ไป ตกมันตกปล่อยๆ
ตกยังแจ๊ด
ตอนนี้ก็ให้น้องแคทนำทาง
บอกแล้วว่ามันจะโยก
<laughs>
ต้องทีละคนมา
มันโยกใช่ไหม
ต้องไปทีละคนใช่ใช่ต้องไปทีละคน หลังท้ายละ อุ้ย เดินบ๊วย อุ้ย เดินเดินเดิน ดูทาง สุดโคจริงๆสาวไปถึงนู่นแล้ว อุ้ย ถึงยัง ถึงแล้วเหรอ สู้ๆโยสู้ๆ <laughs> ค่อยๆลงที่รัก เลื่อนนะ ค่อยๆก้าว ค่อยๆก้าว ค่อยก้าวอ้วน ธรรมชาติสุดๆ ตอนที่เรากางเต็นท์ก็ จะได้ยินเสียงกรี๊ด สงสัยก็ น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ลื่นนี่แหละผมว่านะ กรี๊ดขึ้นมาดังจนตรงที่ผมกางเต็นท์เลย โอ้ลื่น ถึงแล้วทุกคน เหมือนจะถึงแล้ว โอ้โหสวยจังเลย โอ้ สวยจังเลยทุกคน ย่า ว้าว โอ้ ข้างล่างมีลูกบอลด้วย ลงมาถึงข้างล่างแล้ว โอ้ ถึงข้างล่างแล้ว แต่ก็ยังต้องไปต่อ ไปต่อครับทุกคน
เราเดินตามลำธารต่อไปยังน้ำตกตาดหมอก จะผ่านป่าไผ่สลับกับโขดหินที่เดินลัดเลาะตามไหล่เขา เมื่อเดินมาถึงลำธารให้เราเดินทวนน้ำขึ้นไป
ยอด ธรรมชาติมากๆเลย ต้องลุยน้ำแล้วที่รัก ต้องลุยน้ำแล้วแหละ มันจะลื่นหินเปล่า โอ้โห ทุกคน โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้ เห็น สวยมาก โอ้โห โอ้โห โคตรสวย 3 4 โห
<laughs> สวยแบบตะโกน สวยแบบตะโกน
โหทุกคน โคตรสวยเลยอ่ะ ดูสิ โอ้
ภาพที่อยู่ตรงหน้าเป็นภาพที่สะกดใจจริงๆ มองขึ้นไปเห็นสายน้ำที่ไหลลดหลั่นลงมาตามผาหิน ความสวยของม่านสายน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ จากความสูงและความกว้างจึงเกิดมิติที่งดงามมากๆครับ บรรยากาศเหมือนหลุดเข้าไปในโลกดึกดำบรรพ์ของยุคไดโนเสาร์ สวยแปลกตาจริงๆครับ นับได้ว่าแคนยอนน้ำหนาวเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา เป็นแหล่งท่องเที่ยวสุด unseen อีกหนึ่งแห่งเลยก็ว่าได้ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติกว่า 200 ล้านปี ความสวยงามของชั้นหินชั้นดินต่างๆ สายน้ำตกที่ไหลลดหลั่นลงมา ช่างเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ หากใครชื่นชอบในฤดูฝนหรือสาย adventure แคนยอนน้ำหนาว เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดครับ